เย็นตื่นมาจะปีแต่เจอกันที เจอกันเติมแต่เจอกันเห็น เจอกันเจอกันดีแต่เจอกันเติมแต่เธอทำ เจอกันดีแต่เลยทำกินเด็ก
<laughs> เพลงอะไร
เอ๊ะ เป็นต่อยเจอเลยจัดไปเป็นไปเฮ้
มายืนด้วย โชว์ชุดตรุษจีนหน่อยเร็วยืนขึ้นค่ะ โอ้โหอาหมุนให้ดูหน่อยค่ะ ว้าว เออพอดีเป๊ะๆเลยอื้อหือพุงอยู่ไหนอะ พุงน้องอยู่ไหน ไม่ต้องเปิดให้ดู ไม่ต้องเปิดให้ดูก็ได้
เปิดก็ไม่ได้
อ่า <laughs> วิ
น้องทำได้แล้วไหม
นะ น้องก็ตีลังกา
ฉีก
<laughs> อาหมวยอาหมวยกินไอติมรสชุดแดงแล้ว อาหมวย กินอะไรอ่ะ
ไอติม
อื้อหือ อื้อหือน้องอย่าใช้มือ ใช้ช้อนตักเลย <laughs> เออ นานหกหกหก <laughs> อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ อืมแซ่บบอ
ไม่
อื้อหือ อื้อหือ เลยได้ใส่เป็นชุดแดงชุดนี้แทนเท่มากเลย ไหนโชว์กล้ามหน่อยเร็ว หุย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 เจอไหมเจอกล้ามไหม ไหนโชว์พุงหน่อย ว้าย เฮ้ย เอาเอา เฮ้ย เท่มากเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปไหนอ่ะ
ไปหาใหม่ไง
อ๋อ โห เอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้าชนแล้วชนแล้วถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> ตื่น